สวัสดีเพื่อนๆนะนักตกปลาวัยรุ่นเมกาที่รักทุกท่านนะครับผม คลิปนี้ก็อยู่กับน้าตั้มนะครับจากช่อง I Want Fishing นะครับ คลิปนี้น้าตั้มก็จะมาแกะกล่อง เจ้าตัว SS Air TW นะครับ เป็นตัวปี 2023 นะครับ ตัวใหม่ล่าสุด นี่นะ นี่ KTF Modify นะโถ โอเค ไปดูสเปคหลังกล่อง นี่นะครับผม รอบ 8 น้ำหนัก 145 กรัม เบรก 3.5 หมุนแขน 1 รอบ เก็บสาย 74 เซนติเมตร ลูกปืน 8 ตลับ 4 CRBB นะครับ โอเค อันนี้สเปคสาย 0.8 เก็บสาย 45 เมตรนะครับ แต่ถ้าเป็น 0.6 ก็ได้ 50 เมตรนะ อันนี้เก็บสายไม่เยอะมากนะ ตีใกล้ๆ ไม่ตีไกล โอเค ไปแกะกล่องกัน ครับ SLP Plus คู่มือบล็อกไดอะแกรม นี่ เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้ถุงพลาสติกกันแล้วนะครับผม เป็น ถุงผ้านะ ใช่ไหม น่าจะใช่ ถุงผ้าบางๆ นี่นะครับ เดี๋ยวอ๋อนี่มีที่แปะขารอกมาให้ด้วยนะ นี่ครับตัวจริง ตัวจริง สวยนะ ตอนแรกเห็นในคลิปไม่ค่อยเท่าไหร่ พอเห็นตัวจริงก็ สวยเลย สีตรงนี้เป็นดำด้านนะ piano black เหรอ ข้างๆก็เป็นแบบขัดเงา สองข้างขัดเงา ข้างบนเป็นดำด้านนะ กระจังหน้าดำด้าน Star ตัวนี้แขนเป็น 80 มิลนะครับ Hyperdrive Make in Japan นะ โอเค ลื่นนะ หมุนลื่นนะ โอเค คลิกเสียง คลิกเสียงปลาลากนะครับ Static เสียง Static โอเค เดี๋ยวไปแกะดูข้างในนะครับ นี่นะ เป็นแม่เหล็ก แบบใหม่นะ อันนี้ลูกปืนน่าจะเป็น ไซส์เดียวกับ 730 นะครับ ไซส์ตัว AD BFS นะครับ โอเคดู spool ข้างนี้ก็เป็น 1030 นะขนาดลูกปืน น่าจะใช่นะ ไม่แน่ใจต้องวัดดีๆ อันนี้ถ้วยเขาเปลี่ยนเป็นแบบถ้วยคว่ำนะ ปกติถ้วยมันจะหงายอันนี้เป็นถ้วยกดคว่ำลงไปนะ Daiwa บอกว่า spool ตัวนี้เป็น spool ที่มีความเฉื่อยน้อยที่สุดของ Daiwa นะครับที่ทำมา แต่ว่ายังไม่ได้ลองตีนะเดี๋ยวลองตีก่อน แต่ตัวจริงสวยนะ แล้วก็ ตรงนี้นะด้านข้างเขา ปรับขนาดให้มันบางลงนะ เวลาเราจับมันเข้ามือมากขึ้นนะ จับถนัดขึ้นนะเข้ามือ จับง่าย เสียงหมุนนะ เนียนๆเลย ด้านข้าง โอเคเดี๋ยวลองเทียบกับ ตัว CT นะครับว่าขนาดมัน พอกันไหม นี่นะ ไม่ดีกว่า ขนาด ด้านข้าง ปึ๊บ เดี๋ยววัดขนาดฝาข้าง นี่นะ นี่ แล้วมาใส่ด้วยกันได้ด้วย ฝา ใส่พอดีเป๊ะ เขาลดตรงนี้ให้บางลงนะของตัว SS Air จับแล้วเข้ามือมากตัวนี้ นะครับ สวย ด้านหลังบันท้าย ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะ ก็เอามาแกะกล่อง ให้รับชมกันนะครับเผื่อใครกำลังตัดสินใจอยู่ว่า จะเอายังไงดีวะก็ลองดูพิจารณาดูนะครับ แต่บอกเลยว่าจับดีมาก smooth มาก เพราะว่าตัว CT มันก็จับดีอยู่แล้วใช่ไหมเจอตัวนี้เขาลดขนาดด้านข้างลงนะ ทำให้จับกระชับเข้ามือมากขึ้น เนี่ยครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้าตั้มด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ